ไข้หวัดใหญ่กำลังฆ่าชีวิตคนไทยไปแล้วหนึ่งร้อยรายนี่คือคำเตือนจากรัฐบาลที่ไม่ควรเพิกเฉยแต่มาดูกันว่ามีอะไรซ่อนอยู่หลังตัวเลขเหล่านี้ที่หลายคนอาจมองข้ามไป สวัสดีทุกคนวันนี้เรามีข่าวสำคัญจากสำนักนายกรัฐมนตรีที่ออกมาเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางอัยรินทร์ พันฤทธิ์ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับสุขภาพประชาชนในช่วงเปลี่ยนแปลงอากาศนี่ไม่ใช่แค่สถิติธรรมดาแต่เป็นคำเตือนที่สำคัญเพื่อให้เราเตรียมตัวได้ดีขึ้นลองจินตนาการดูสิถ้าอากาศเย็นๆแบบนี้ทำให้โรคต่างๆบุกเข้ามาเราจะป้องกันตัวเองยังไง จากการรายงานในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พบว่าจำนวนผู้ป่วยจาก ห้า โรคหลักมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนนี่คือข้อมูลที่รัฐบาลรวบรวมมาเพื่อเตือนเราให้ระวังตัว ผู้ป่วยไข้หวัดใหญ่มียอดถึง หนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ราย โรคนี้แพร่กระจายได้ง่ายผ่านการไอจามหรือสัมผัสใกล้ชิดลองคิดดูนะถ้าคุณอยู่ในที่ชุมนุมคนเช่นตลาดหรือออฟฟิศมันก็เสี่ยงได้ง่ายๆ อุจจาระร่วงพบ หกหมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ราย มักเกิดจากอาหารที่ไม่สะอาดหรือน้ำปนเปื้อนสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่รู้อย่าลืมล้างมือก่อนกินอาหารเสมอเพื่อลดความเสี่ยง ปอดอักเสบ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ราย โรคนี้ทำให้ปอดอักเสบและหายใจลำบากโดยเฉพาะในช่วงหน้าหนาวที่อากาศแห้งๆอาจทำให้ไวรัสเข้าทางเดินหายใจได้ง่ายขึ้น ติดเชื้อไวรัส อาร์ เอส วี อาร์ เอส วี เศร้า เก้าพันหกร้อยเก้าสิบแปด ราย อาร์ เอส วี ย่อมาจาก Respiratory Syncytial Virus ซึ่งเป็นไวรัสที่มักทำให้เด็กและผู้สูงอายุป่วยหนักหากคุณมีลูกเล็กๆให้ระวังอาการไอหรือหอบเพราะมันแพร่ได้รวดเร็วในกลุ่มเด็ก อาหารเป็นพิษ แปดพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ราย มักเกิดจากอาหารสุกๆดิบๆหรือเก็บไม่ดีสำหรับผู้เริ่มต้นในโลกสุขอนามัยอาหารลองดูตัวอย่างง่ายๆเช่นอย่ากินของที่แช่เย็นเกินสองชั่วโมงนอกตู้เย็น แต่เดี๋ยวก่อนนี่คือจุดที่หลายคนอาจมองข้ามผู้ป่วยไข้หวัดใหญ่สะสมตั้งแต่ต้นปีจนถึงวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีมากถึง เก้าแสนสี่หมื่นแปดร้อยหกสิบเก้า ราย และน่าเศร้าที่มีผู้เสียชีวิตไปแล้ว หนึ่งร้อย รายแล้วกลุ่มอายุที่ป่วยมากที่สุดคือเด็กอายุ ห้าถึงเก้า ปี ซึ่งมีอัตราป่วยต่อประชากรแสนคนสูงสุดนี่แสดงให้เห็นว่าลูกๆของเราเสี่ยงมากในช่วงนี้เพราะระบบภูมิคุ้มกันยังพัฒนาไม่เต็มที่ในขณะที่ผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุอายุเฉลี่ย หกสิบเอ็ด ปี และนี่คือส่วนที่อาจทำให้เกิดความเห็นต่างแม้ในเดือนพฤศจิกายนจะมีแนวโน้มผู้ป่วยลดลงแต่การระบาดแบบกลุ่มก้อนยังคงเกิดขึ้นในสถานที่ปิดเช่นเรือนจำสถานศึกษาหรือศูนย์ฝึกอบรมสายพันธุ์ไข้หวัดใหญ่ที่ตรวจพบมากที่สุดคือ A H สาม เอ็น สอง ซึ่งคิดเป็น เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ รองลงมาคือ A H หนึ่ง เอ็น หนึ่ง และสายพันธุ์ B สำหรับผู้เสียชีวิต หนึ่งร้อย รายพบว่าอายุอยู่ระหว่าง หนึ่งถึงเก้าสิบห้า ปีโดยค่ามัธยฐานที่ หกสิบเอ็ด ปีและที่น่าสนใจคือ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของผู้เสียชีวิตมีโรคประจำตัวเช่นโรคไตโรคหัวใจความดันโลหิตสูงวัณโรคปอดปอดอุดกั้นเรื้อรังหรือโรคหลอดเลือดสมองลองคิดดูสิค่ะ หากคุณมีโรคเหล่านี้อยู่แล้วการป้องกันไข้หวัดใหญ่ยิ่งสำคัญแค่ไหน และที่น่าตกใจคือ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของผู้เสียชีวิตไม่เคยรับวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่เลย นี่แหละที่เรียกว่าโอกาสที่พลาดได้ง่ายๆแต่มีราคาแพง แต่เดี๋ยวก่อนนี่คือจุดที่อาจก่อให้เกิดการถกเถียง รัฐบาลออกมาเตือนอย่างห่วงใยว่าเราห่วงใยสุขภาพของพี่น้องประชาชนในช่วงอากาศเปลี่ยนแปลงขอให้รักษาสุขภาพและแนะนำให้เจ็ดกลุ่มเสี่ยงรีบไปรับวัคซีนไข้หวัดใหญ่ทุกปีเพื่อกระตุ้นภูมิคุ้มกัน เจ็ดกลุ่มเสี่ยงนี้รวมถึงเด็กเล็กผู้สูงอายุและผู้ที่มีโรคประจำตัวเพื่อให้วัคซีนช่วยเสริมภูมิต้านทานต่อไวรัสลองยกตัวอย่างง่ายๆสมมติว่าคุณเป็นผู้สูงอายุการฉีดวัคซีนอาจลดโอกาสป่วยหนักหรือเสียชีวิตได้ถึง ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ตามข้อมูลจากองค์การอนามัยโลก ดับเบิลยู เอช โอ แต่มันก็ยังมีเสีย งวิจารณ์ว่าทำไมรัฐบาลไม่กระตุ้นให้ทุกคนฉีดมากขึ้นหรือว่าปัญหาอยู่ที่การเข้าถึงวัคซีนที่ไม่ทั่วถึงพอคุณคิดว่าการบังคับฉีดวัคซีนเป็นทางออกหรือเปล่าหรือว่าการดูแลสุขภาพส่วนตัวสำคัญกว่าการพึ่งรัฐบาล สุดท้ายแล้วเราไม่ควรปล่อยให้ตัวเลขเหล่านี้ผ่านไปเฉยๆเพราะสุขภาพของเราและครอบครัวสำคัญที่สุดคุณเห็นด้วยหรือไม่ว่าการรับวัคซีนควรเป็นเรื่องบังคับสำหรับบางกลุ่มหรือว่าคุณมีมุมมองอื่นๆเกี่ยวกับการจัดการโรคระบาดในไทยแชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยมาถกเถียงกันเพื่อเรียนรู้ไปด้วยกันนะ และอย่าลืมดูแลตัวเองให้ดีๆในช่วงอากาศเย็นๆแบบนี้